โอเคครับ มาตีปลายางกันวันนี้ก็เอาไอป๊อกซิ่งมาว่ายน้ำอีกแล้วนะนี่ขนาด สิบเอ็ดจุดห้า เซนนะครับ น้ำหนัก สิบห้า กรัมนะครับ ใส่ตะขอ หก โอ เจ็ด โอ แปด โอ แต่ที่ใส่อยู่ตอนนี้ก็เป็น แปด โอ นะครับผม อ่า แต่อันนี้ตัวนี้ยับเยินแล้วโดนมาเยอะ แต่ยังไม่ได้ยังไม่เปลี่ยนนะ นี่มีตัวอย่างสีนะครับ สีเขียว แล้วก็สีดำ ที่ยอมมาใช้วันนี้นะ ถ้าขาดเดี๋ยวได้เจอกัน โอเค ไปตามผลงานกันครับผม โอเคนะครับ ก็โดนแล้วไอ้ป๊อกซิ่ง สีน้ำเงินนะ สีที่หมานหมานที่บอกว่า โดนมาเยอะแล้วอะ เนี่ย โอเค มาแล้วตัวแรก ตัวไม่ใหญ่นะไอ้ป๊อกนะ ปลาแม่งหายหมดเลย อยู่แล้วมั้ง หลายหลายหลายทีแล้วเนี่ยมา ชะโดฐานน่าอยู่มากตรงเนี้ย นั่นไง ไม่โดน อ้าปากมาเลย อุ้ยมันเห็นตัวมันยังมันยังตาลายอยู่นั่น อยู่อืม อืม โอ้ยโอ้ย เข้าวะเนี่ย นี่นะครับทุกคนสีเขียวนะ ตามกัดสองทีนะกัดไม่โดนกัดอยู่นั่นแหละ ผมจะเล่นให้เหนื่อยเลยนะ แต่ขอไม่เข้านะครับ ดีคอยมันน่าจะบินไปละ กัดปลายางบ็อกซิ่งสีเขียวนะไปเต็มคำเลย โอเคนะครับ โอ้โหโอ้โห มาแล้ว โอ้ไซส์ประมาณโลกว่าๆมีแน่ หัวโตเลยเหมือนอดอยากมา <laughs> โอเคนะครับทุกคนดูนี่ ไอ้ป๊อกซิ่งเต็มคาบ อ่า เป็นชะโด ไซส์ไม่โตนะประมาณโลกว่าๆครับกัดไอ้ป๊อกซิ่งสีเขียวนะครับ นี่ ดูตัวซะก่อน เต็มคำนี่ก็ นี่ครับดูไซส์ ไม่อ้วนนะตัวนี้ผอมมากเหมือนอดอยากมา หลายวันน่ะไม่ค่อยได้กินน่ะ โอเค อยู่ครับอย่างเงี้ยเต็มคาบ เต็มคาบและเต็มแก้ม นี่ครับไอ้ป๊อกซิ่ง อีกแต้มแล้ว นี่ครับเต็มคาบ ไม่ว่าจะเล็กหรือว่าจะโต สีน้ำเงิน เปลี่ยนปุ๊บกินปั๊บ อันนี้เล็กเลยนะไซส์เล็กมากไอ้ป๊อกสิ ไอ้ป๊อกกินไอ้ป๊อกนะครับโอเคเดี๋ยวไปตามมันต่อ ไม่โดน อุ้ยแม่งไม่โดน พุ่งมาแต่มาแล้ว มาแล้ว มัน โอ้ขายว่ะ อยู่ดิตัวเนี้ยอุ้ย อือหืออือหือ อือหือ จิบเบาๆอุ้ย แม่งไม่ได้เข้าปากเลยนะ ไม่ต้องแล้ว ได้รับทุกงาน นี่ ปลาสุ่มปลาซุ้มนะฮะ กัดมันกัดสนุกนะครับ ไอ้ป๊อกซิ่งสีแดงหรือส้มวะเนี่ย นะฮะนี่ครับดูไซส์ โอ้โหโอเคนะ